สวัสดีครับพี่น้องเรามาดูทุน4 บาทกันนะพี่ ทุน4 บาทจริงๆ 4.5 เริ่มแรกเลยเบส1 บาทไปผมสอน เบส1 บาทไปกันครับ 1.5 1.5 ครับ นี่ก่อนเลยไม่ใช่หน้าม้าอะไรนะไหม เข้าทุน เทโบไปครับ ปล่อยไปเลย
อ่ะ
เนี่ย9 บาทแล้วครับ ธรรมดากดแบบนี้ครับ นี่ครับเต็มช่อง
อืม
ธรรมดาไปครับ ธรรมดา ทุน17 บาทแล้วครับผม เราทุนน้อยกด stop นะครับ กด stop แบบนี้นะครับนี่ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฟรีปินไหมฟรีปินไหมโอ้ไม่ฟรีครับผม ไม่ฟรีไม่ฟรี ธรรมดาไหมครับ สวย นี่ครับแล้วก็เทโบไป พี่น้อง กดแบบนี้ค่อยกดขาแบบนี้ครับ นี่ครับผม เทคนิคดีๆครับ อยากให้ ใครหลายคนรู้ครับนี่ครับ กด stop แบบนี้ครับโอ้ย
แบบเลย ที่ไหนก่อนนะที่ไหน ที่ไหนก่อน
นี่ครับโอ้ยมามองสวน
ที่ไหนก่อน
เป็นงานเลย เนี่ย stop แบบนี้ไปเริ่มไม่เข้าแล้วครับ เหลือ18 บาทจนได้ครับผม
เริ่มเป็นแถวกูแล้วครับ
ธรรมดาไปกันครับผม มาไหมโลมาไหม
จังหวะเนี้ย
กล้าให้ไหม
ไม่กล้าหรอกไอ้สัส
ไม่กล้าโอ้ โลสวนไหม ได้ไหมครับได้ไหมดูครับ เทโบไป โอ้ไม่ได้นะครับผม มันไม่ให้เราแล้วครับผม
สมควร
ไม่แน่ครับผม ผมบอกแล้วไม่แน่ครับผม
ไม่แน่ครับไม่แน่ ไม่แน่ครับ
มี15 บาทเองครับ
อ่า
นี่ครับสต็อปแบบเร็วๆไป นี่ครับ ไม่รู้ว่าได้ไหม โอ้ขาดอันเดียว ไปแบบนี้ไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหม เห็นไหมครับ
โอ้
สูตรผมไม่
โอ้ย
เคยโกหกใคร เราจะไม่ตัดเลยนะครับ ไม่เกมมีหาลาบ นี่ครับเราต้องเร็วๆกับมัน ปังเห็นไหมครับ
เราจะเอา ลองดู
ไม่ทัน สวยมากครับ ไม่ได้ ทำแบบนี้ไปแล้วครับมัน สต็อปปล่อย เทโบโอ้ยแม่ง ไม่คือแล้วครับเนี่ย กดเองไปก่อนครับ ถ้าผมจะเอาผมก็เอานะครับผมก็เอาได้ แต่ผมไม่เอาครับผมเล่นให้หมดเฉยๆ เห็นไหมครับ มันจะมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ สวยครับ10 บาทครับมงกุฎครับ11เลยครับ เห็นมา5ครับ เนี่ยเราก็ได้ทุนมา20 บาทแล้วจะหมดก็ไม่หมดสต็อปไปครับ เกรด3เลยครับ สวยครับเต็มช่องครับนี่ครับ9 24โอ้ไม่ทันครับ เป็นมา20 บาทครับ เต็มครับอันเดียวครับอันเดียวนะ มันไม่ให้แล้วครับ กดแบบผมไม่ครับเชื่อผมนี่3เห็นไหมครับ7 นี่32ใช่ไหมสต็อปไปนะครับ ทำเป็นธรรมดาไปครับนี้ ปล่อยให้มันไหลครับ <coughs> นี่ครับ กดตัวนี้ไปเลย เห็นไหมครับ สูตรผมไม่เคยโกหกใครครับผม เห็นไหมครับ สูตรผม สุดยอดเลยครับ นี่ครับทุนแค่4 บาทเองครับ
ใช่อยู่ ใช่
ฟรีสปินจริงๆครับ แบบไม่ได้เลยครับ เห็นไหม นิดเดียวเองครับ แค่นี้ก็ได้25มาแล้วครับผม เห็นไหมทุน40กว่าบาทแล้วอย่างน้อยก็ได้เล่นแบบสนุกสต็อปไปเลยครับ โอเคครับนี่ เรามาลุ้นกันว่าได้ไหมครับ โอ้ไม่ได้
เป็นบัตรเจอเป็นสีอ่ะ
ธรรมดาเลยครับ
ขอหน้าเกียร์เป็นสี
นี่ครับ เทโบไป เห็นไหมครับวายเต็มครับ19 บาทครับ
บอกว่า
เห็นไหมครับ
ไม่แต่ของเราอีกแล้ว
แค่นี้ได้57 บาทแล้วครับ
ไม่แต่ของเรา
โอ้ไม่ทันครับพี่น้อง ยังไงได้อยู่ เห็นไหมครับเต็ม นี่ครับ
ไอ้ที่เรียกไม่โคตรหล่อไอ้สัส เหี้ย เฮ้ยบัวขับปั้นไหนไหม
ดาวมาไหมครับ
ผมเป็นเดี่ยวผมไม่ยินเหรอ บอกใจ ใจหนูเลยดี ได้มากเลย ปั้นแมงแบบเสียงได้
สนุกครับนี่ครับ
เยอะ
เนี่ยผมก็เล่นให้ดูแค่นี้ครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆพอถึงเวลาได้60แล้วก็ขึ้นเบส4เลยนะพี่ ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับสวัสดีครับ